สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อและนวัตกรรมครูสิทธิชาติเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราเดินทางกันมาสู่ อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับสำหรับ อ่า Playlist Canva เอ ไอ Code นะครับทำงานร่วมกันกับ AppScript อ่าแล้วก็มีการอ่าประยุกต์เชื่อมโยงไปจนถึงอีเมล ไลน์ แล้วก็ Telegram นะครับ อ่าวันนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ โดยที่เราจะนำข้อมูลที่เรากรอกในตัวฟอร์มเนี่ยนะครับที่เราเรียนรู้กัน เอาไปสร้างเป็น PDF นะครับ จากนั้นก็แจ้งเตือนไปที่ Telegram นะครับ อ่าทำไมผมถึงเลือกใช้ Telegram ก็อย่างที่เคยบอกไปในก่อนหน้านี้ก็คืออ่า ไลน์ เนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปใช้ ไลน์ Messaging เอ พี ไอ แล้วนะครับ ซึ่งมันจะต้องมีโควต้าในการใช้นะครับ สามร้อย โควต้าต่อเดือน อ่าซึ่งมันไม่เพียงพอเนาะ อ่าผมก็เลยย้ายการแจ้งเตือนเนี่ยมาใช้ Telegram แทน เพราะว่าตอนนี้ก็ฟรีแล้วก็ไม่จำกัดนะครับ โอเค ระบบทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ อ่าผมขอเป็นทดลองใจดีนะครับ อ่า บี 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 แล้วกันนะครับ โอเคครับ ทดสอบจ้านะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ส่งข้อมูลเข้าไปครับ ทดลองใจดีของเรา อ่าระบบนี้จะบันทึกข้อมูลนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะต้องเอาข้อมูลไปสร้าง PDF ด้วย แล้วก็ return กลับบอกมาที่หน้า front end ก็คือตัวตัว Canva นี้นะครับ อ่าก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เป็นวิธีการสร้าง PDF แบบแบบเก่าเนาะ อ่าเรียบร้อยครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อย อ่าสามารถที่จะอ่า fetch ข้อมูลเนาะ return ข้อมูลกลับมาที่นี่ได้นะครับ นี่ครับ ทดลองใจดีที่ผมบันทึกไปเมื่อกี้นะครับ ทดสอบจ้าอ่าสามารถกดดู PDF ได้ นะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวที่ผม ทดลองไว้นะครับ ทดลองสร้างไว้ อ่าสามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้นะครับ เป็นบันทึกข้อความเป็นเอกสารอะไรก็ได้ทั้งหมดเลย อ่าทีนี้ด้านขวามือจะเป็น Telegram เห็นไหมครับ อ่า Telegram เนี่ยสามารถ กดเพื่อดู อ่า ข้อมูลได้หรือดาวน์โหลดลงเครื่องได้นะครับ อ่าทางนี้น่าจะเป็นดาวน์โหลดนะ อ่าก็คือมีการแจ้งเตือนนะครับ ไปที่ Telegram ด้วยนะครับอ่าไม่เป็นไรไม่ต้องโหลดก็ได้ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มกันเลย โอเคครับก็ ขั้นแรกเนาะก็ไป ทำสำเนาไฟล์ตัวนี้นะครับ ที่ผม จะให้ไปถ้าสำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มนะครับ หรือว่าท่านที่สนับสนุนมาแล้วนะครับ ก็ทำสำเนาได้ โอเคครับ อ่า ตัวนี้ผมขอใส่เป็น วิดีโอแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งง ไม่งงเอง อ่า โอเค จากนั้นก็ส่วนที่เราจะต้องไปตั้งค่านะครับ ก็อันนี้ผมยังไม่ได้แก้โค้ดอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ อ่า ใน Apps Script เนี่ยนะครับ ตัวที่เราจะต้องตั้งค่าเนี่ย ก็คือจะมีอยู่ สาม ตัวนี้นะครับ อ่า สาม ตัวนี้ ตัวแรกเนี่ยคืออะไรนะครับ ตัวแรกเนี่ยคือ slide slide ไอ ดี ก็คือตัวที่ผมเปิดขึ้นมาเนี่ยตรงนี้นะครับ พี ดี เอฟ ตัวนี้นะครับ อ่า จะมี template อยู่นะครับ template เนี่ยผมก็ใช้ อ่า ตัว Google Slide เป็นตัว เป็นตัวสร้าง template นะ อ่า เดี๋ยว ให้ดูนะครับตัวอย่าง นี่ครับ อ่า นี่คือตัวอย่างสไลด์ที่ผมที่ผมออกแบบไว้ อ่า ซึ่งมันขึ้นอยู่กับการออกแบบของเรานะ อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ อ่า องค์ประกอบก็คือเราก็จะมีตัว header นะ เราจะเอา header ในในหัวข้อมูลเนี่ย เนี่ยคอลัมน์ เอ่อ แถวที่หนึ่งเนี่ย นะครับ เขาเรียกว่า header นะ เนี่ยครับ เอามา merge ลงในตำแหน่งที่เราต้องการแบบนี้นะครับ อ่า นะ โอเค ก็ ท่านจะได้ อ่า ตัว template นี้ไปด้วยนะครับ เพื่อทดลองดูนะ จากนั้นน่ะ ก็ให้ทำการแชร์สไลด์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา อ่า สไลด์ ไอ ดี มานะครับ สไลด์ ไอ ดี เนี่ย ก็จะอยู่ตั้งแต่ d slash เนี่ยนะครับ นะไปจนถึง slash อีกตัวหนึ่งก็คือก่อนคำว่า edit เนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่า slide ไอ ดี นะครับ อ่า สามารถก๊อปเอาตัวนี้แล้วก็เอามาวางที่บรรทัดที่สองได้ในตัวแปร slide ไอ ดี นะครับ อ่า ตัวนี้โฟลเดอร์นะครับที่เอาไว้เก็บ พี ดี เอฟ นะครับ อ่า ก็สร้างโฟลเดอร์เปล่าๆมาตัวหนึ่งแชร์โฟลเดอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาโฟลเดอร์ ไอ ดี มาใส่ ตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าทำไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวอาจจะย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องการอัปโหลดไฟล์ อ่า ส่วน สี่ กับ ห้า นี้เป็น อ่า Telegram Token แล้วก็ Chat ไอ ดี นะครับ อ่า ผมขออนุญาตที่จะไม่พาทำ ตั้งแต่แรกเนาะ ก็ ก็เดี๋ยวรบกวนดูวิดีโอย้อนหลังเกี่ยวกับ Telegram ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะนะครับอธิบายวิดีโอนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือ พี ดี เอฟ ก็เวลาที่เราสร้าง พี ดี เอฟ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะมีการเอา ยู อาร์ แอล นะครับ ตัวลิงก์ที่อยู่ใน Drive นะครับ มาเซฟลง ในชีตด้วยนะครับ อ่า ก็เลยต้องกำหนด อ่า header ตัวนี้ fix ไว้ก็คือ พี ดี เอฟ ยู อาร์ แอล เนี่ยนะครับ เนี่ยตัวนี้ อ่า เพื่อที่จะให้เอาข้อมูลมาลงนะครับ โอเค ที่เหลือก็เป็นฟังก์ชันของการ รับข้อมูลเข้ามาธรรมดานะครับ โดยใช้ header เนาะวิ่งหา header แล้วก็เอาข้อมูลลงไปในคอลัมน์นั้นนะครับ ตัวที่สำคัญของโปรเจกต์นี้ก็คือตัวนี้ครับ ฟังก์ชันนี้ครับ create พี ดี เอฟ report นะครับ นี่สั้นๆแค่นี้นะครับ ที่ทำให้เราสามารถเอาข้อมูลจาก ฟอร์มใน Canva ของเราเนี่ยไปสร้างเป็น พี ดี เอฟ ได้ นะครับ ก็ลองเรียนรู้ดูนะครับ เป็นเทคนิคแบบแบบเก่านะ ทุกวันนี้ก็คือ อ่ามันมีวิธีที่เร็วกว่านี้แล้วนะครับ ก็คือสร้าง พี ดี เอฟ ที่ฝั่ง Front End เลยก็คือ ใช้ พี ดี เอฟ Make นะครับ อ่าแต่ผมลองแล้วก็คือ Canva เนี่ยยังยัง ยังไม่รองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวใช้วิธีนี้ก่อน ใช้วิธีแบบเก่าๆก่อน นะครับ วิธีนี้ดียังไง วิธีนี้ก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถออกแบบเทมเพลตตรงนี้ได้เองนะครับ อ่าตามสไตล์ของเราเลย อ่าซึ่งทำได้ง่ายด้วยนะครับ สามารถออกแบบได้ง่าย นะครับ โอเค เนาะก็สิ่งที่ต้องทำก็คือมีมีสี่ตัวแปรนี้นะครับ ที่ต้องหามาใส่นะครับ เนาะในไฟล์ท่านได้ไปก็จะเป็นตัว xxx นะครับ มีสี่ตัวนี้นะ ที่ต้องหามาใส่นะครับ โอเค จากนั้นก็ทำการ deploy ครับ ก็คือจัดการทำให้ใช้งานได้ครับ ปุ่มน้ำเงินบนขวาข้างบนนะ สร้างการทำให้ใช้งานได้นะครับ อ่า เปลี่ยนตรงนี้เป็นทุกคนให้เรียบร้อยแล้วก็ทำให้ใช้งานได้ครับ อ่า ให้สิทธิ์เข้าถึงอ่า Google Sheet นะครับ เลือกอีเมลของเรา กด Advanced หรือขั้นสูงนะครับ เลือกชื่ออ่า App Script ของเรานะครับ อ่า แล้วก็ Allow ทั้งหมดนะครับ ให้เข้าถึง Drive Slide แล้วก็ Sheet นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว เอ พี ไอ Endpoint ที่เราจะเอาไปใช้ต่อใน Canva นะครับ อ่า จากนั้นท่านก็เปิด Canva ขึ้นมานะครับ Canva เอ ไอ Code นะครับ เปิด Canva เอ ไอ Code ขึ้นมานะครับ อ่า แล้วเดี๋ยว ก็จะให้ prompt ไปนะครับ ให้ prompt ไป ก็คือ prompt นี้นะครับ อ่า ใน prompt นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมเราเนี่ยแหละครับ ก็คือ อ่า สร้าง เว็บไซต์บันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็ ใช้ loading overlay ใช้ วิธีการต่างๆเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลย อ่าแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะให้มีการ fetch ข้อมูลกลับมาครับเนี่ยดึงข้อมูลกลับมาเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า prompt ตัวนี้ผมก็หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วนะทดลองเสร็จแล้วผมก็ขอ prompt นี้จากจาก Canva เนาะ อ่าก็ไม่รู้ว่าจะ work ไหมน่าจะ work แหละนะครับ น่าจะ work โอเคครับอ่ะทีนี้ตรงที่เราต้องเปลี่ยนก็คือตรงนี้ครับ อ่า ยู อาร์ แอล อ่า API นะครับอ่า อ่ะก็ไปเอาตัวนี้ของเรามาใส่ นะครับนี่ ก็มาใส่ครับให้เรียบร้อย อ่ะจากนั้นก็ลองทดสอบดูครับว่า Canva จะสร้างมาได้ไหมครับกับ prompt นี้ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ข้อมูลมีการดึงข้อมูลมาหรือเปล่า โอเคนะครับดึงข้อมูลมาเดี๋ยวผมขอ ทดสอบนิดนึงนะว่าเขาดึงข้อมูลมาจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะใส่เป็น x ลงไปก่อน เพราะบางทีเนี่ยอ่า Canva เขาก็ mock mock data สมมุติขึ้นมานะครับโอเคอ่าเขาดึงข้อมูลมาจากชีตจริงๆนะครับ โอเคครับผมเปลี่ยนเป็น x ในฐานข้อมูลก็ตรง Canva ก็เปลี่ยนด้วยนะ อ่าโอเค จากนั้นเรามาลองทดสอบดูครับว่า จะมีการบันทึกข้อมูลลงชีตได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่า ทดสอบ อีกแล้วนะครับ เอาเป็นอะไรดี ตัวนี้ x x แล้วกัน <laughs> อ่าเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มีหัวข้อด้วยอืม หัวข้อเนี่ยผมไม่มี header ให้สิจะ error ไหมเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้มี header ให้หัวข้อนะ อ่าแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองดูกัน ว่าจะเป็นยังไง อ่ะส่งข้อมูลครับ มาลุ้นกันจะ work ไหมเอ้ย Telegram เด้งแล้ว โอเคครับสำเร็จนะครับ นี่ Telegram เด้งมาแล้วนะครับ มาดูข้อมูลกันว่ามีการบันทึกลงไปสำเร็จหรือเปล่าสำเร็จนะครับ นี่ทดสอบอีกแล้วนะครับอ่าดู PDF ของเราเรียบร้อยครับ PDF ก็เรียบร้อยอ่ะอ่าผมใส่ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันเลขศูนย์มันแสดงนะ ก็เลยอาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรอ่าฐานข้อมูลของเราเป็นไงครับ นี่ข้อมูลบันทึกลงเรียบร้อยนะครับอ่าใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ทุกท่านก็ลองเอาโปรเจกต์นี้ลองไปปรับประยุกต์ดูนะครับว่าการสร้างฟอร์มขึ้นมาด้วย Canva เอ ไอ Code เนี่ยแล้วก็บันทึกข้อมูลลงชีตตอนนี้เราสามารถที่จะสร้าง PDF ออกมาได้ แล้วก็แจ้งเตือนไปที่ Telegram อีเมล หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมทำแจ้งเตือนไปที่ Telegram ให้ดูนะครับอ่าก็น่าสนใจนะครับสำหรับท่านไหนที่คิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็คงมีแบ่งปันให้กับทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
Tap in with Siddharth, he's serving innovation. Tools so fresh, it's a tech elevation. From scripts to designs, automation so smooth. If you ain't tuned in yet, then you got something to prove. Line O A, Google Apps making moves. Telegram tips, productivity grooves. You trying to level up, then go ahead and begin. Click subscribe, my friend. Go on and tap in.